สวัสดีครับ ช่องบ่าวเดช เจ โอ ทู Official วันนี้เรามายืนอยู่ณศาลากลางหลังเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้เราจะพามาชมนี่ครับ นี่ครับ ศูนย์บริการท่องเที่ยวเพชรบูรณ์ คือตรงนี้ครับ หอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัยครับ เราไปชมกันเลยครับ เข้ามานะครับ จะมีพนักงานสาวสวยคอยต้อนรับติดต่อสอบถามอำนวยความสะดวกให้อย่างเต็มที่สถานที่สะอาดสะอ้านนะครับ ยินดีต้อนรับผู้ที่จะมาเยือนเพชรบูรณ์อย่างเต็มที่ท่านมีโอกาสแวะมานะครับ ข้างในอากาศเย็นสบาย มีบริการหลายเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นจากคณะของเราที่ได้มาเยี่ยมชม
เคยเยี่ยมชม
เราจะ
การเป็นวัน
เข้ามาชมห้องแรกนะครับ มาตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับ ท่านคือใครครับ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฑารุธราดิลกกรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยครับ
โอรสรัชกาลที่ห้าค่ะ
โอรสรัชกาลที่ห้าครับ โอรสรัชกาลที่ห้าครับ
ไปส่ง
แล้วห้องนี้นะครับ ห้องไทยเพชรกูลเพชรบูรณ์ มีประวัติให้ท่านศึกษามากมายนะครับ แล้วก็มีประวัติสารกลางนะครับ แล้วก็มีสามารถดูข้อมูลจัดการแสดงที่ตรงนี้ได้เลยครับ ชุดแรกก็คือชุดและเก้าอี้ประทับที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีประทับ ทรงลงนาม ทรงลงพระปรมาภิไธยสมุดเยี่ยม เมื่อคราวเสด็จราชดำเนินเยี่ยมหอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัย เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น เข้าไปชมกันเลยครับ เข้ามาด้านแรกก็จะมีห้องห้องชม
โรงหนัง
อ่าเป็นโรงหนังนะครับ มีที่นั่ง อย่างดีนะครับ ท่านมาติดต่อประสานงาน สามารถ
มีวิดีโอ
มีวิดีโอให้ท่านรับชมได้ตลอดเวลา นี่ครับ มีจออย่างใหญ่สามารถ ให้ท่านดูได้อย่างสบายใจ นี่ครับ โรงหนังเพชรบูรณ์ ชุดที่หนึ่ง ช่วงที่หนึ่ง นี่คือโรงหนังเพชรบูรณ์ยุคที่สอง เข้าไปชมครับ ไปดู
โบราณ ข่าวทั้งหมด
ประวัติความเป็นมา
เป็นข่าวทั้งหมดนะ
ของเพชรบูรณ์นะครับ นี่คือกำลังนำเสนอเขาธมรัตน์นะครับ นี่คือโครงกระดูกสีเทพครับ นี่ครับนำได้นำมาแสดงณที่นี่นะครับ นี่ครับ คนสมัยสีเทพสูงใหญ่มากนะครับ สูงใหญ่
มีกำไรสำริด
นะครับ มีกำไรสำริดนะครับ นี่ครับ
ของ
เราได้ศึกษาประวัติศาสตร์ของชาวสีเทพนะครับ อยากให้ท่านได้มาชมด้วยตนเอง
โบราณ
แล้วมาดูทางด้านนี้ครับ มาดูจัดการแสดงนะครับ มีนี่คืออะไรครับ เพิงเผาพักอาศัย
ก่อกองไฟ
ก่อกองไฟ
วาดขีด
วาดขีดเขียน
โบราณ
นี่ครับตามที่เป็นคำพูดนะครับ กระเทาะจากความเพียรก้อนหินเปลี่ยน
เป็นทุ่น
เป็นทุ่นแรง
ของ
นี่ครับกระเทาะหินนะครับ เปลี่ยนเป็นขวานหินนะครับ ขวานหินตรงนี้นะครับ
ไล่ล่าตามวิถี
ไล่ล่าตามวิถี คือวิธี
ที่สอง
ที่เสาะหานี่ครับ ไล่ล่านะครับ ไล่ล่าอะไรครับ ไล่ล่าอ่าทำจำลองให้ดูนะครับ เสร็จแล้วมาตรงนี้ครับ
ไอทิพย์พิชีวา
แกเจ็บปริชีวา อาศัยหาพิธีกรรม อนิจจาวัฏสังขารา ชีวิตมนุษย์เป็นไปเช่นนี้แหละ เดี๋ยวเรามาชมด้านนี้นะครับ อันนี้คือเขาข้างนอก ที่อยู่ที่อำเภอศรีเทพ
คลังนอก
นี่ครับเขาข้างนอกครับ รูปแบบจำลองมาให้ให้ชมนะครับ ซึ่งใหญ่มากนะครับ วันหลังเราจะพาไปชมครับ นี่คือเขาเขาคลังในครับ เขาคลังใน เป็นสถานที่ เก็บคลังอาวุธนะครับ และของมีค่านะครับ อยู่ที่ เมืองศรีเทพเช่นเดิมครับ ตามไปครับไปดู เมืองศรีเทพนะครับ นี่คือปรางฤาษีครับ ปรางฤาษี อยู่ที่วัดป่าสระแก้วครับ อยู่ที่อำเภอศรีเทพ เช่นเดียวกันนะครับวันหลังเราจะตามรอยไปที่ ปรางฤาษี
ไปดูของจริง
จำลองมาต่อต่อมาก็คือปรางสองพี่น้องครับ เป็นศาสนาฮินดูนะครับ เป็น ศิลปะ ปาปวนนครวัดนะครับ
ไม่มีสถานที่
นี่ครับสุดท้ายคือปรางศรีเทพ อยู่ที่เมืองศรีเทพในอำเภอศรีเทพนะครับ ชมด้านในต่อครับ แหล่งโบราณคดี ก่อนประวัติศาสตร์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ มีหลายที่นะครับทั้งอำเภอชนแดนอำเภอหนองไผ่บึงสัมพันธ์นะครับ อำเภอศรีเทพอำเภอวิเชียรบุรีอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับ นี่ครับเก็บรวบรวมมาไว้ให้ ชมณที่แห่งนี้ครับ นี่ครับพระธรรมจักร จำลองมาจาก เมืองศรีเทพนะครับ จากเขาคณาถึงศรีเทพ นี่คือจำลอง มาให้ชมนะครับ นี่คือ โบราณคดี ที่ขุดพบ ที่เมืองศรีเทพครับได้เก็บรวบรวมมาจัดแสดงไว้ที่นี่ส่วนหนึ่ง ให้เราได้ชมกัน นี่คือ แหล่งโบราณคดีเมืองศรีเทพ ที่ขุดพบนะครับ นี่คือ ภาพแผนที่ เมืองศรีเทพ มีทั้งเมืองชั้นในและเมืองชั้นนอก รูปปั้นที่จำลองมาให้ดูที่พบ ที่เมืองศรีเทพนะครับ อันนี้คือของจริงนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับ